น้ำท่วมตลาดท่าชนะอีกแล้วครับทุกท่าน นี่คือบนถนนนะครับ โอ้โห นี่คือบนถนน บริเวณหน้าร้านเลิศพาณิชย์ครับ <laughs> อุตส่าห์จริงๆ อุตส่าห์พยายามกันจริงๆ อุตส่าห์พยายามกันจริงๆ เถอะดันมาเถอะเดี๋ยวเครื่องก็พังหมด ดู ดูที่อุตส่าห์ ดูที่อุตส่าห์ ระวังนะครับระวังกันหน่อยนะครับระวังกันหน่อย ฝนก็ตกนะครับขณะนี้ฝนตกต้องกางร่มด้วย โอ้ย แมสก็ใส่ นี่นะครับน้ำไหลเชี่ยวมาก รถสูงๆก็ถือว่าโอเค นะครับ โอ้หลีกที่น้ำบนถนนหน่อยน้ำท่วมไม่ไหว เหนื่อย ลากขาไม่ไหว เพื่อนๆครับมอเตอร์ไซค์รถยนต์ที่ขับฝ่าน้ำไปแบบนี้อันตรายนะครับเนี่ย อันตราย เกี่ยวกับ น้ำอาจจะเข้ากรองอากาศอะไรต่างๆล้วนแต่เป็นอันตรายมากๆเลยครับ คือบรรยากาศของน้ำท่วมในตลาดท่าชนะนะครับโอ้น้ำเชี่ยวมาก อย่าลืมกดแชร์ ให้กันด้วยนะครับกดแชร์ให้กันด้วย นะครับเมื่อกี้ รถ ทหารนะครับรถทหาร ก็ได้เข้ามาสแตนบายแล้ว เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนขอบคุณนะครับขอบคุณ ช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับช่วยกันแชร์ไปด้วย ตรงนี้บริเวณ แยกครูต้อยนะครับ บริเวณแยกครูต้อย ตรงนี้น้ำแรงมากนี่ น้ำแรงมากๆนี่ เพราะระดับน้ำมันจะต่างมากน้ำจะไหลเชี่ยวมาก ครับนี่ ระดับน้ำโอ้โหยืนได้ไหมเนี่ยโอ้โห ไหลเชี่ยวมาก ครับ ไหลเชี่ยวมาก โอ้โห ยืนแทบจะไม่อยู่นะครับ
ลึกไหมอะคะ ไม่ลึก
น่าจะไปได้หรือตรง ไปตรงนี้ใช่ไหม น่าจะไปได้หรือครับ จะไปตรงกลางกลางนะลูกไปตรงกลางกลาง ไปตรงกลางกลางนะลูกไปตรงกลางสั้นไปเลย ผ่านตรงนี้ก็คงจะผ่านได้แหละ โอ้ เดี๋ยวมันไปโดน ตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่คือร้านบลู คอนเนอร์นะครับหน้าร้านบลูคอนเนอร์ ดำเนินการต่อ อ้าวดำเนินการต่อคลื่นไม่ดี แสดงว่าคลื่นไม่ดี